สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณ Kru Ying นะคะ คุณ Kru Ying มาในนามของคุณครูจระเข้ค่ะ เด็กๆคงเดาไม่ยากนะคะว่าวันนี้คุณ Kru Ying จะมาชวนเด็กๆเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง อะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าและน้อยกว่านั่นเอง นะคะ ครั้งที่แล้วคุณ Kru Ying เคยบอกเด็กๆว่าเจ้าจระเข้จอมตะกละมันจะชอบกินสิ่งของที่มีจำนวน มากๆเยอะๆใช่ไหมคะ ถ้ามันเจอสิ่งของที่มีจำนวนมากๆเยอะๆมันก็จะอ้าปากกว้างไปทางด้านสิ่งของนั้น ส่วนหัวของมันปลายเล็กๆแหลมๆก็จะหันไปทางด้านที่มีจำนวนน้อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณ Kru Ying ก็จะให้เด็กๆฟังเพลงคุณครูจระเข้เจ้าจระเข้จอมตะกละและเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะหลังจากจบเพลงว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้เชิญพบกับเพลงได้เลยค่ะ
จระเข้จอมตะกละ ชอบกินทุกอย่าง อ้าปากกว้างๆมีฟันมากมาย กินปลากินปู กุ้งหอยหลากหลาย จำนวนมากมาย มันชอบมากเลย จระเข้จอมตะกละ ชอบกินทุกอย่าง อ้าปากกว้างๆมีฟันมากมาย กินปลากินปู กุ้งหอยหลากหลาย จำนวนมากมาย มันชอบมากเลย
จบเพลงแล้วนะคะเด็กๆก็ทราบแล้วแหละว่าเจ้าจระเข้จอมตะกละชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าชอบกินจำนวนที่มากที่สุดหรือมากกว่านั่นเองถ้าเจอจำนวนที่มากกว่าจะหันหน้าอ้าปากกว้างไปหาสิ่งนั้นเลยวันนี้ Kru Ying มี กิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทดลองตอบคำถามของคุณครูนะคะมาดูข้อที่1กันเลยค่ะ คุณครูมีปลาอยู่กี่ตัวเด็กๆช่วยกันนับค่ะ1 2 3ค่ะ คุณครูจะแทนจำนวนปลานี้ด้วยเลข3นะคะแล้วคุณครูมีปูกี่ตัวคะเด็กๆนับค่ะ1 2คุณครูจะแทนจำนวนปูด้วยเลข2นะคะให้เด็กๆเดาสิคะว่าเจ้าจระเข้จอมตะกละจะหันอ้าปากเครื่องหมายนะคะที่กว้างไปอยู่รูปภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ มันหันปากกว้างๆของมันไปกินปลา3ตัว เพราะปลา3ตัวมีจำนวนที่ทำไมกว่าปู2ตัวคะ มากกว่าถูกต้องค่ะ เด็กๆพูดตามคุณ Kru Ying นะคะ ปลา3ตัว มากกว่า ปู2ตัว ไปดูข้อต่อไปค่ะ คุณครูมีขนมคัพเค้กกี่ชิ้นคะเด็กๆนับค่ะ 1 2 3 4 5 Kru Ying แทนขนมคัพเค้กด้วยเลข 5 นะคะ และเรามาดูซิคุณครูมีโดนัทกี่ชิ้นคะ ช่วยครูนับค่ะ 1 2 3 3 ชิ้น คุณครูแทนโดนัทด้วยเลข 3 นะคะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเจ้าจระเข้จอมตะกะจะอ้าปากกว้างไปกิน อะไรคะ ระหว่างคัพเค้กกับโดนัท ถูกต้องค่ะ เจ้าจระเข้จอมตะกะหันอ้าปากกว้างไปกินคัพเค้กนั่นเอง เพราะคัพเค้กทำไมคะ มากกว่าโดนัทค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ คัพเค้ก 5 ชิ้น มากกว่า โดนัท 3 ชิ้นค่ะ ไปข้อต่อไปค่ะ คุณครูมีส้มกี่ผลคะเด็กๆนับค่ะ 1 2 3 4 คุณครูแทนส้มด้วยเลข 4 นะคะ และคุณครูมีแตงโมทั้งหมดกี่ชิ้นคะเด็กๆนับสิคะ 1 2 3 4 5 6 คุณครูแทนแตงโมด้วยเลข 6 นะคะ 6 ชิ้น เอ๊ะ เจ้าจระเข้มันจะอ้าปากไปกินอะไรคะ กว้างๆเลย ถูกต้องค่ะ มันจะอ้าปากไปกินแตงโม 6 ชิ้น เพราะแตงโมมากกว่าส้มใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะชวนเด็กๆมาอ่านนะคะ จากข้างหน้า ซ้ายมือไปหาขวามือ เด็กๆพูดตามค่ะ ส้ม น้อยกว่า แตงโม ส้ม 4 ผล น้อยกว่า แตงโม 6 ชิ้น ค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าเจ้าจระเข้หันหัวทางด้านแหลมๆมาจิ้มเลข 4 ที่มีค่าน้อยนะคะ ข้อต่อไปนี้คุณครูจะเอารูปภาพออกทั้งหมดเลยค่ะ คุณครูจะมีตัวเลขมาให้เด็กๆ เปรียบเทียบค่าจำนวนตัวเลขโดยไม่มีภาพกัน ดูสิว่าถ้าไม่มีรูปภาพ เด็กๆจะจำได้ไหมเอ่ยว่าตัวเลขใดมีจำนวนมากกว่ากัน อ่ะ ข้อแรกมาเลยค่ะ เลข 2 กับเลข 1 เด็กๆคิดว่าเจ้าจระเข้จอมตะกะจะหันอ้าปากกว้างไปกินตัวเลขใดคะ ถูกต้องค่ะ กินเลข 2 ฉะนั้นเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ 2 มากกว่า 1 ข้อต่อไปค่ะ คุณครูมีเลข 5 ใช่ค่ะ และมีเลข 3 ถูกต้องค่ะ เจ้าจระเข้จะอ้าปากกว้างไปกินตัวเลขไหนคะ ถูกต้องเลย จระเข้จะอ้าปากกว้างไปกินเลข 5 ค่ะ เพราะเลข 5 มากกว่าเลข 3 พูดตามคุณครูนะคะ 5 มากกว่า 3อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปนะคะเด็กๆเอาละค่ะ ตัวเลขมาแล้ว คุณครูมีเลข 2 ค่ะ และมีเลข 3 ทายสิคะว่าเจ้าจระเข้จะอ้าปากกว้างไปกินเลขใดคะ ถูกต้องค่ะ อ้าปากกว้างไปกินเลข 3 เพราะเลข 3 มันมากกว่าเลข 2 ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อนี้พร้อมกัน แต่เราต้องอ่านเลข 2 ก่อน เพราะว่าอยู่ข้างหน้านะคะ ด้านซ้ายมือ เราจะอ่านจากด้านซ้ายไปด้านขวามือ 2 น้อยกว่า 3 ข้อต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูมีเลข 4 ถูกต้องค่ะ และมีเลข 6 ใช่เลยค่ะ ลองทายสิคะ ข้อสุดท้ายแล้วดูสิว่าเด็กๆจะตอบถูกเหมือนทุกข้อที่ผ่านมาไหม เจ้าจระเข้จอมตะกละจะอ้าปากกว้างไปกินตัวเลขใดคะเด็กๆ เย่ถูกต้องค่ะ กินเลข 6 เพราะเลข 6 ทำไมคะ มากกว่าเลข 4 ใช่เลยค่ะ จระเข้อ้าปากกว้างไปกินเลข 6 เพราะเลข 6 มีจำนวนที่มากกว่าเลข 4 แต่เดี๋ยวเราจะมาอ่านเรียงนะคะ จากซ้ายไปขวา เราต้องเริ่มอ่านเลข 4 ก่อนใช่ไหมคะเด็กๆอ่านตามนะคะ 4 น้อยกว่า 6 ค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้คุณครูก็ทบทวนการเปรียบเทียบจำนวนกับเด็กๆ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่า มีทั้งรูปภาพและไม่มีรูปภาพ ภาระงานของเด็กๆวันนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ หยิบแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์เล่มสีส้มขึ้นมานะคะ ที่หน้าปกมี robot ก็คือหุ่นยนต์อยู่ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 13 และ 14 ค่ะ Open your book page 13 and 14 โอเค เปิดไปที่หน้า 13 และ 14 นะคะ วันนี้ก่อนที่เด็กๆจะมาเปรียบเทียบจำนวน เด็กๆก็ต้องรู้จักค่าของจำนวนให้แม่นยำซะก่อนนะคะ คุณครูก็มีหน้าให้เด็กๆนับรูปภาพแล้วโยงเส้น รูปภาพกับตัวเลขที่ครูให้นะคะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็นับจำนวนแล้วก็เติมตัวเลขลงไป แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ระบายสีเรียบร้อย เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ เด็กดีของคุณครูต้องพูดประโยคนี้เลย แล้วเด็กๆก็จะเป็นเด็กดีจริงๆ คือเก็บสิ่งของเครื่องใช้ของเด็กๆ ให้เป็นระเบียบ ใส่ในกระเป๋าหรือแฟ้มนะคะ ที่ใช้เก็บงานการเรียนของหนูทุกวันเนี่ยให้เรียบร้อย จากนั้นข้อสุดท้ายเลยของคุณ Kru Ying ทุกครั้ง เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้คุณ Kru Ying ก็ต้องขอลาคุณเด็กๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
จระเข้จอมตะกละ ชอบกินทุกอย่าง อ้าปากกว้างๆ มีฟันมากมาย กินปลากินปู กุ้งหอยหลากหลาย จำนวนมากมาย มันชอบมากเลย จระเข้จอมตะกละ ชอบกินทุกอย่าง อ้าปากกว้างๆ มีฟันมากมาย กินปลากินปู กุ้งหอยหลากหลาย จำนวนมากมาย มันชอบมากเลย